สวัสดีค่ะ วันนี้เรามี 3 ขั้นตอนง่ายๆ ในการดูแลน้ำในกองปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้มาฝากค่ะ ข้อ 1 รดน้ำวันละครั้ง ให้กองปุ๋ยชุ่มไม่แฉะน้ำนอง จะเช้าสายบ่ายเย็นก็ได้ แต่ถ้าฝนตกไม่ต้องรดได้นะคะ ข้อ 2 ทุก 7-10 วัน ใช้ไม้หรือเหล็ก เจาะรูรอบๆกองปุ๋ยหมัก ระยะห่างราว 40 เซนติเมตร แทงเจาะให้ลึกถึงพื้น แล้วกรอกน้ำลงในรูที่เจาะ อย่าลืมกลบปากรูที่เจาะหลังกรอกน้ำด้วยนะ ข้อนี้ห้ามลืมเด็ดขาด แม้ฝนตกก็ต้องทำ เพราะน้ำฝนไม่ซึมลึกเข้าในกองปุ๋ยค่ะ ข้อ 3 ทุก 20 วันต้องสุ่มตรวจเช็คความชื้นในกองปุ๋ย ให้ใช้จอบสับกองปุ๋ยลงลึกๆ เพื่อตรวจจุดแห้ง ถ้าพบว่าแห้งต้องเจาะกองปุ๋ยแล้วกรอกน้ำใหม่ เพื่อให้มีความชื้นทั้งกองค่ะ ทำให้ครบ 3 ขั้นตอนนี้ภายใน 2 เดือน รับรองได้ปุ๋ยหมักดีๆ ไว้ใช้แน่นอนค่ะ มีคำถามข้อสงสัย สอบถามเพิ่มใต้คลิป หรือสแกน QR Code ในภาพได้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ